สวัสดีผู้ติดตามแล้วก็เพื่อนๆที่รักฟุตบอลทั้งหลายนะครับวันนี้แอดจะมา spoil ข่าวเล่าเรื่องอะไรกันบ้างไปชมกันเลยนะครับวันนี้เราจะมาติดตามผลงานของทีมชาติไทย U23 ปีนะครับพบกับกาตาร์ในศึกโดฮาคัพ 2025 กันหน่อยนะครับโดย 11 รายชื่อของนักเตะทีมชาติไทยมีตามนี้นะครับศิรสวุฒิวงเรือนคำนะครับเป็นผู้รักษาประตูนะครับอรพลแสงทองชานนท์ธรรมาเสกสรรราตรีคัคณะคำยกศิริภพวันดีณัฐวุฒิวงศ์สว่างพันธมิตรประพันธ์ชัยพลอดทนธนาวุฒิโพชัยแล้วก็กิติพันธ์กุลภานะครับก็ลงเป็น 11 ตัวแรกนะครับส่วนรูปเกมนะครับในช่วงเวลาต้นของครึ่งแรกนะครับทางทีมชาติไทยก็พยายามบีบไล่ปะทะนะครับเหมือนเพสซิ่งแดนบนนะครับทำให้ทางกาตาร์นะครับออกบอลยากส่วนวิธีการเล่นของกาตาร์นะครับจะเป็นการเล่นบอลแบบโยนยาวซะมากกว่านะครับจากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้ายนะครับก็ไม่ค่อยมีความแม่นยำในการที่จะส่งบอลสักเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่บอลก็จะโดนทางกองกลางของทีมชาติไทยตัดได้นะครับผลของการที่ทีมชาติไทยนะครับที่ขึ้นไปเพสแดนบนนะครับทางกาตาร์นะครับพยายามบิวอัพบอลจากแดนล่างขึ้นมานะครับแต่ทางทีมชาติไทยนะครับทางเสกสรรราตรีนะครับบีบผู้เล่นของกาตาร์นะครับทำให้เสียบอลคณะคำยกนะครับเปิดบอลให้กับทางพันธมิตรยิงเข้าประตูไปลูกแรกนะครับไทยก็ขึ้นนำไปก่อนนะครับ1-0 ในนาทีที่7นะครับส่วนจังหวะสำคัญในครึ่งแรกนะครับชัยพลนะครับตัดบอลได้จากกองหลังของกาตาร์นะครับที่พยายามส่งเข้ากลางนะครับก่อนเลี้ยงเข้าไปส่งให้กับทางพันธมิตรนะครับจับบอลจังหวะแรกเลี้ยงเข้าไปในกรอบเขตโทษนะครับกองหลังของกาตาร์นะครับก็สไลด์นะครับลูกนี้ควรที่จะได้จุดโทษก็กลับไม่ได้นะครับลืมบอกไปนะครับผู้ตัดสินในเกมนี้นะครับก็เป็นของกาตาร์นะครับส่วนอีกหนึ่งจังหวะนะครับทางอัครพลนะครับเลี้ยงบอลอ้อมผู้เล่นของกาตาร์นะครับก่อนผู้เล่นกาตาร์ดึงเสื้อนะครับทำให้อัครพลนะครับล้มบริเวณในเขตโทษนะครับแต่ว่าลูกนี้ก็ไม่ได้ฟาวล์ก็จบครึ่งแรกไปนะครับไทยก็นำกาตาร์อยู่1-0นะครับส่วนครึ่งหลังนะครับทีมชาติไทยก็เปลี่ยน ผู้รักษาประตูลงมานะครับแล้วก็ทางสิทธาบุลล่านะครับก็ลงเข้ามาเล่นในครึ่งหลังนะครับส่วนเริ่มต้นครึ่งหลังมานะครับไทยก็ยังเล่นได้ดีนะครับโดยจังหวะแรกนะครับในนาทีที่ 47 นะครับทางเสกสรรราตรีนะครับได้บอลทางฝั่งขวาก่อนเปิดบอลเข้าไปนะครับคณะคำยกพยายามวิ่งเข้าชาร์จบอลนะครับแต่บอลมันเหินข้ามคานไปนะครับผมส่วนอีกหนึ่งจังหวะนะครับที่ทีมชาติไทยควรที่จะได้ประตูนะครับคณะคำยกนะครับได้บอลจากการเปิดจากด้านหลังข้ามลายกองหลังของกาตาร์นะครับก่อนจะหลุดเข้าไปสุดเส้นนะครับแล้วก็ล็อกหนึ่งจังหวะปาดบอลเข้ามานะครับให้ทางเสกสรรนะครับแต่ว่าทางเสกสรรนะครับเข้าบอลช้าไปหน่อยกองหลังของกาตาร์ก็สกัดบอลออกไปได้นะครับหลังจากทีมชาติไทยนะครับมีโอกาสถึง2ครั้งที่จะทำประตูนะครับแต่ทำประตูไม่ได้นะครับในนาทีที่ 53 นะครับทางกาตาร์นะครับได้ฟรีคิกบริเวณหน้ากรอบเขตโทษฝั่งขวานะครับก่อนเปิดบอลไปทางซ้ายนะครับผู้เล่นของกาตาร์นะครับหมายเลข 9 มงไปติดเซฟของผู้รักษาประตูทีมชาติไทยนะครับก่อนบอลมันจะกระดอนเข้าหน้าอกของนัททูตนะครับเข้าประตูตัวเองไปหลังจากนั้นนะครับทีมชาติไทยก็มาเสียประตูที่ 2 จากการมงประตูของราเชคนะครับหลังจากที่เสียประตูที่2นะครับทางนิชิกายะก็ทยอยเปลี่ยนตัวสำรองอย่างยศกรบุรพาพิชิตชัยแล้วก็ทางธีรพลปือทองนะครับลงมาส่วนอีกหนึ่งจังหวะนะครับที่ทีมชาติไทยน่าจะได้ประตูตีเสมอนะครับจากยศกรนะครับจังหวะแรกนะครับยศกรนะครับได้บอลแล้วก็เลี้ยงตัดเข้าในนะครับบริเวณกรอบเขตโทษทางซ้ายมือนะครับแต่ว่าทางผู้เล่นของกาตาร์นะครับทำฟาวล์ไว้ก่อนนะครับยศกรนะครับก็ลุกขึ้นมายิงลูกฟรีคิกนะครับก่อนจะปั่นลูกบอลด้วยขวานะครับบอลมันไปตกบริเวณทางด้านคานบนก่อนออกไปนะครับลูกนี้ก็น่าเสียดายนะครับชนคานออกไปนิดเดียวส่วนช่วงเวลาที่เหลือนะครับทีมชาติไทยก็พยายามวิ่งบี้วิ่งบดนะครับไล่ทุกเม็ดทุกดอกนะครับจนทำให้ทางกาตาร์นะครับมีถ่วงเวลาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการแกล้งเจ็บนะครับผู้รักษาประตูก็นอนนานนะครับแล้วก็บางครั้งถึงกับต้องเตะบอลทิ้งด้วยนะครับก็ปกติก็ไม่เคยเจอนะครับปกติเราจะเห็นแค่เฉพาะในส่วนของทางอาเซียนเนาะแต่เกมนี้ทางกาตาร์ถึงกับต้องแบบมีถ่วงเวลานะครับเพราะว่าไทยไล่บีบทุกเม็ดนะครับขนาดโค้ชของทีมกาตาร์นะครับยังคอยแบบกระตุ้นนักเตะตลอดนะครับไม่งั้นน่าจะโดนไทยนะครับถ้าไม่กระตุ้นแบบนี้เพราะนักเตะกาตาร์ก็มีหมดให้เห็นเหมือนกันนะครับก็ครบ 90 นาทีนะครับทีมชาติไทยนะครับก็แพ้ให้กับกาตาร์ไปแบบฉิวเฉียด2-1นะครับก่อนอื่นนะครับถึงทีมชาติไทยเรานะครับถ้าคนไหนที่ได้ดูนะครับถึงจะแพ้ก็จริงนะครับแต่ในส่วนของรูปเกมนะครับวิธีการเล่นนะครับมันชัดเจนนะครับไม่ได้แย่เลยนะครับแล้วก็ทางนิชิกายะนะครับมีการเปลี่ยนผู้เล่นหลายตำแหน่งนะครับเขากล้าที่จะเล่นแผนที่เขาเตรียมมานะครับก็อย่าลืมนะครับเกมนี้มันเป็นเกมที่อุ่นเครื่องเนาะสำหรับเตรียมทีมที่จะไปแข่งขัน U23 ชิงแชมป์เอเชียกับ4เกมในครั้งหน้านะครับเขาก็เลยพยายามเปลี่ยนแล้วก็ลองผู้เล่นนะครับซึ่งจริงๆนะครับผู้เล่นก็เล่นดีกันได้แทบทุกตำแหน่งเลยนะครับแต่ว่าในจังหวะจบของเราเท่านั้นนะครับที่มันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ส่วนผู้เล่นนะครับที่ทางนิชิกายะนะครับที่ได้ลองนะครับจากเกมแรกนะครับไม่ต่ำกว่า5หรือ6คนนะครับโดยเฉพาะนะครับการให้โอกาสทางผู้รักษาประตู มือ2แล้วก็มือ3นะครับที่ลงมาแล้วก็เล่นได้ดีด้วยในส่วนของนักเตะนะครับชุดนี้นะครับก็มีความมุ่งมั่นสูงในจังหวะที่ไม่มีบอลนะครับช่วยกันไล่บีบไล่เพสกันแบบไม่เหน็ดไม่เหนื่อยนะครับส่วนเกมรุกนะครับส่วนใหญ่บอลก็จะไปข้างหน้าเสมอนะครับไม่ได้มานั่งต่อบอลเล่นบอลติกชึ่นเหมือนสมัยก่อนนะครับในส่วนของการขึ้นเกมนะครับระหว่างผู้รักษาประตูกับกองหลังนะครับก็ ก็กล้าที่จะต่อบอลเล่นกันนะครับไม่ได้เตะทิ้งเตะขว้างเหมือนสมัยก่อนนะครับเวลาโดนคู่ต่อสู้นะครับเข้ามาเพสนะครับก็ไม่ได้ตื่นส่วนความสามารถของนักเตะแต่ละคนนะครับของชุดนี้ก็แทบทุกคนก็มีความสามารถที่ดีมากนะครับโดยเฉพาะตรงกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นเสกสรรลาตรีสิทธาบุตรราชนะครับคณะแล้วก็อีกตำแหน่งก็คือผู้รักษาประตูนะครับทั้ง3คนเลยนะครับที่เล่นได้ดีนะครับโดยเฉพาะ ทางภูมิวรพลนะครับที่เป็นมือ3นะครับก็ได้ลองมาเล่นลงในเกมนี้ด้วยนะครับเรามาต่อที่บทสัมภาษณ์หลังเกมนะครับที่ทีมชาติไทยแพ้กับกาตาร์ไป2-1กันหน่อยนะครับ ทางนิชิกยะนะครับก็พูดประมาณนี้นะครับเรื่องของระบบการเล่นก็ถือว่าได้เห็นสิ่งที่ดีๆผมก็อยากให้มีความต่อเนื่องต่อไปผมคิดว่าในเกมนี้ทำได้ดีกว่าเกมที่แล้วโดยเฉพาะเรื่องของระบบการเล่นและก็รูปแบบการเล่นสำหรับการที่เราจับพันธมิตรเป็นกองหน้าก็อยากจะลองให้เขาเล่นตำแหน่งที่ไม่เคยเล่นมาก่อนและก็ทางนิชิกยะนะครับก็เห็นว่าทางพันธมิตรนะครับเขามีศักยภาพพอที่จะเล่นเป็นกองหน้าอย่างเสกสรรก็ได้เล่นอีกตำแหน่งก็เห็นศักยภาพมากพอเหมือนกันสำหรับประตูที่เราได้นะครับผมก็คิดว่าทั้งทีมก็ช่วยเหลือกันดีนะครับผมไม่ได้มองว่าใครทำได้การแย่งบอลต่อบอลจนเข้าไปจบสกอร์นั้นนั่นคือสิ่งที่ผมพอใจผมก็ได้คุยไว้ว่านะครับว่ามีกองกลาง2คนคือคณะและก็เสกสรรในการพยายามเข้ากดดันคู่ต่อสู้ให้เกิดสถานการณ์4-3พยายามรอรับบอลจากแดนกลางเพื่อเราจะได้ตัดบอลผมอยากให้ทีมครอบครองบอลอยู่ข้างหน้าเสมอ ส่วนการเปลี่ยนแปลงผู้รักษาประตูผมก็ได้คุยกับกวินก็อยากให้ทุกคนได้ลงเล่นในแต่ละแมตช์ทั้ง3คนมีการแข่งขันในทีมสูงครั้งนี้ก็เลยลองเปลี่ยนในช่วงพักครึ่งหลังนะครับส่วนในเกมที่จะพบกับโครเอเชียก็ต้องพยายามรักษาความต่อเนื่องพยายามฟื้นฟูร่างกายให้พร้อมและก็สามารถเล่นกับโครเอเชียได้ดีและคว้าชัยเพื่อแฟนบอลชาวไทยคิดว่านักเตะทุกคนถ้าทำได้แบบนี้ต่อเนื่องเราจะมีอนาคตที่ดีผมก็อยากจะพาทีมให้ชนะให้ได้เพื่อให้แฟนบอลชาวไทยตอนนี้เรากำลังพัฒนาผมพยายามทำเต็มที่เช่นเดียวกับทุกคนโดยสิ่งสำคัญคือความต่อเนื่องก็เป็นบทสัมภาษณ์ของนิชิกยะหลังจบเกมนะครับก็ประมาณนี้นะครับส่วนตองกวินนะครับก็ออกมาชื่นชมนายด่านของช้างศึกU23 ปีนะครับที่พยายามช่วยทีมอย่างเต็มที่นะครับด้านทีมชาติไทยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงผู้รักษาประตูจากเกมแรกที่เจอกับสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ใช้งานสรวัตรโพสมันนะครับในเกมนี้นะครับเปลี่ยนมาใช้ศิรัสวุฒิวงศ์เรือนคำนะครับแทนในช่วงเวลาครึ่งแรกส่วนครึ่งหลังนะครับก็เปลี่ยนมาใช้งานทางภูมิวรพลวรรณบุตรนะครับขณะทางด้านตองกวินธรรมสัจจานันท์นะครับก็ได้เปิดเผยถึงผลงานของผู้รักษาประตูทั้ง2รายในเกมนี้ว่านะครับก่อนอื่นเลยก็ต้องชื่นชมน้องๆก่อนนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเกมนานาชาติที่น้องๆไม่ค่อยได้มีโอกาสลงมาเล่นสัมผัสสักเท่าไหร่นะครับแต่ทั้ง2คนก็ทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่และก็สุดความสามารถก็พยายามที่จะช่วยเหลือทีมให้ได้มากที่สุดนะครับทางด้านตองกวินก็ออกมา ชื่นชมนะครับสำหรับผู้รักษาประตูทั้ง2คนนะครับส่วนพันธมิตรนะครับนักเตะวัย 21 ปีจากสโมสร PT ประจวบ FC นะครับที่เกมนี้นะครับทำได้1ประตูนะครับก็เปิดใจหลังเกมนะครับว่าเจ้าตัวนะครับดีใจนะครับแต่ก็เสียดายนิดนึงนะครับที่พลาดแต้มส่วนบทบาทใหม่ที่โค้ชให้ทำหน้าที่เป็นเล่นเป็นกองหน้านะครับก็พยายามเล่นตามที่โค้ชบอกนะครับถือเป็นประสบการณ์ใหม่แล้วก็ขอบคุณแฟนบอลที่ส่งกำลังใจมาเชียร์ในเกมนี้นะครับส่วนในเกมหน้านะครับก็ฝากให้แฟนๆฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับช่วยเข้ามาเชียร์ทีมชาติไทยกันหน่อยก็เจ้าตัวก็พูดหลังจบเกมประมาณนี้นะครับส่วนในแมตช์ต่อไปนะครับไทยพบกับโครเอเชียนะครับในวันที่ 26 มีนาคม 2568 เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับก็อาจจะเร็วกว่าเดิมหน่อยเนาะถ่ายทอดสดก็เหมือนเดิมนะครับไทยรัฐทีวีช่อง 32 YouTube BG Sport แล้วก็ True Vision Now นะครับก็ไทยรัฐทีวีก็ไม่ได้จอดำเหมือนก่อนแล้วนะครับก็ดูได้ปกติถ้าใครดูทีวีก็ดูไทยรัฐทีวีได้เลยเรามาปิดท้ายผลการแข่งขันอุ่นเครื่องของทีมชาติไทย U17 แล้วก็ FIFA Ranking ของทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยดีกว่านะครับล่าสุดนะครับช้างศึก U17 นะครับก็แพ้คูเวต U17 ด้วยสกอร์ไป0-1นะครับเกมอุ่นเครื่องที่ประเทศกาตาร์เหมือนกันครับทีมชาติไทยนะครับรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีนะครับลงแข่งขันแมตช์อุ่นเครื่องระดับ tier 2นะครับพ่ายกับทีมชาติคูเวต U17 ไปด้วยสกอร์0-1ที่ประเทศกาตาร์เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับทัพช้างศึก U17 นะครับภายใต้การคุมทีมของเจเด็ดมีลาภนะครับโดยการอุ่นเครื่องครั้งนี้นะครับลงแข่งตามเวลาปกตินะครับ90 นาทีแต่แบ่งเป็น2ครึ่งนะครับซึ่งเน้นไปทางที่การทดสอบทีมเป็นหลักนะครับก่อนเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์เอเชีย 2025 ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียในเดือนเมษาก็คือเดือนหน้านะครับส่วน FIFA Ranking ของทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับล่าสุดนะครับจะเป็นยังไงทีมชาติไทยนะครับทำผลงานได้ดีจากเกมอุ่นเครื่องตามปฏิทิน FIFA Day เมื่อวันที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมานะครับโดยเอาชนะทางทีมชาติอัฟกานิสถานไป2-0นะครับส่งผลให้เราได้รับคะแนนเพิ่มเป็น 3.16 คะแนนนะครับรวมเป็น 1229.76 คะแนนนะครับอย่างไรก็ตามนะครับแม้จะได้คะแนนเพิ่มเติมนะครับแต่ทีมชาติไทยกลับมีอันดับที่หล่นลงมาจากอันดับเดิม1อันดับนะครับจาก 97 ลงมาอยู่ที่ 98 ของโลกนะครับอย่างไม่เป็นทางการนะครับสาเหตุเนื่องมาจากทีมชาติเบลารุสนะครับที่มีอันดับที่ 98 นะครับก่อนหน้านี้ทำผลงานได้ดีกว่านะครับโดยชนะทีมชาติอย่างทาจิกิสถานไป5-0นะครับทำให้มีคะแนนแซงทีมชาติไทยนะครับขึ้นไปอยู่ที่อันดับที่ 97 ของโลกแทนนะครับสำหรับทีมชาติไทยนะครับมีโอกาสเก็บคะแนนเพิ่มอีก1เกมนะครับก่อนประกาศอันดับผล FIFA Ranking อีกครั้งในเดือนเมษายนนี้นะครับโดยที่จะพบกับศรีลังกาในศึกเอเชียนคัพ 2027 นะครับรอบคัดเลือกที่ราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ 25 มีนาคม 2568 นะครับเวลา 19:30 น.นะครับถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 แล้วก็ YouTube BG Sport แล้วก็ True Vision Now นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็รับฟังนะครับถ้าแอดพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ